สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับฟุก KRsmartCar ครับ วันนี้ครับผมก็จะมาพบกับ TOYOTA Fortuner สองจุดแปด TRD ครับ ปี สองพันสิบแปด กับราคาสุดพิเศษวันนี้ครับผม เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ครับ เราลดราคาเลยทันที สี่หมื่น บาทครับผม เหลือเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลย ด้านหน้าก็ยังเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยอยู่นะครับ ตามสไตล์ Fortuner ไฟหน้าครับผม Bi-Beam แอล อี ดี ครับ ให้ความสว่างมากๆเลยนะ ในเวลากลางคืน Daylight มีให้เรียบร้อยครับ ตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยครับผม ด้านหน้ารุ่นนี้ก็สามารถไปปรับเปลี่ยนนะครับผมไปปรับแต่งหรือว่าแปลงหน้าเป็นรุ่นใหม่ๆเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ความพิเศษก็คือได้เป็นตัว TRD แท้ๆจากโรงงานเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญได้เป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี เดิมจากโรงงานอีกด้วยนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์เดิมนะ ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น น็อตฝา น็อตแก้ม คันนงคันหน้าทุกอย่างครับ อยู่เหมือนเดิมครบเลย ส่วนทางด้านของแผ่นเพลทนี่ครับ ปี สิบแปด ครับ แล้วก็รหัสเครื่องเป็น หนึ่ง จี ดี ก็คือเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี นั่นเองครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันต่อนะครับ สำหรับล้อแม็กคันนี้นะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะครับ ได้ล้อขอบ ยี่สิบ ด้วย เป็นล้อดีไซน์ตามสไตล์ของ TRD นะครับ ส่วนยางเป็นยางดันลอบดอกหนาๆนะครับผมใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับ ส่วนสีตัวรถนะครับ อันนี้คือดูให้เลยเรียบร้อย ได้สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับผมมีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้กันสาดมีให้ครับบันไดข้างมีให้เรียบร้อย และสิ่งต่อมาก็คือได้เป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อด้วยกันนะครับ อ่ะ ด้านท้ายครับ <coughs> โลโก้ TRD นี่อยู่ครบเลยนะครับผม กล้องถอยมีให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญโลโก้ สองจุดแปด ก็อยู่ครบนะครับ ฝาท้ายก็คือเปิดปิดเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ จะเปิดจากด้านในก็ได้ เปิดจากด้านหลังก็ได้ หรือจะเปิดจากที่รีโมทก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพับเบาะให้ดูนะครับผม เบาะนี้สามารถพับแบบนี้ก็ได้ทั้งสองฝั่ง หรือจะแขวนขึ้นไปก็ได้ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ นี่ก็เซตให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นดองลำโพงให้นะครับผม มีไฟส่องด้านท้ายให้ด้วยนะครับผม สว่างสว่างแบบนี้เลยนะ แล้วก็ด้านท้ายก็คือเหมือนเดิมครับ ไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับ โอเค อ่ะ ปิดไฟฟ้าแบบนี้นะครับ อ่ะ มาต่อที่ด้านนี้ครับ นี่ นี่มีสกบแล้วก็มีเป็นใบ cer ตรวจสภาพ ตรวจสองรอบอะนะครับ ตรวจตลอดสองรอบเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวจะว่าลดราคาไม่จริง ตามสคบครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ลดเลยทันที สี่หมื่น บาทครับเหลือเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นจะอีก เก้าพัน บาทเท่านั้นครับอ่ะมาดูด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับผมก่อนที่จะไปดูออปชันด้านในกัน นี่เบาะที่นั่งสวยๆเลยนะครับ เป็นเบาะสีแดงตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้า ถุงลมนิรภัยก็มีมารอบคันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือ ที อาร์ ดี แท้ๆเลยนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องขึ้นด้านหลังเลยนะครับ เดี๋ยวรีวิวออปชันด้านหน้าให้ดูกัน นะครับ อ่ะเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับผม ตัว ที อาร์ ดี นะครับ เขาก็จะเก็บ detail มันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์นะก็จะเป็นแสงสีแดงๆนะครับ ตอนสตาร์ทก็จะขึ้นเป็น ที อาร์ ดี Sportivo นะครับผม แล้วก็เรือนไมล์ก็คือจะเป็นการหุ้ม Kevlar หมดเลย มีงาน ที อาร์ ดี เรียบร้อยนะครับ คันนี้ครับเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับผมแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเอง มี Paddle Shift ด้านหลังพวงมาลัยนะครับผม แล้วก็ปรับโหมดได้หลายๆโหมด นี่ เซตการตั้งค่าอะไรได้ที่พวงมาลัยทั้งหมดเลย มี ระบบควบคุมความเร็วนะครับผม multifunction ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้าน จอเครื่องเล่นนะครับผมก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบ touch screen นะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ อ่า แบบนี้มีเส้นกะระยะชัดเจนครับ ถามว่าทำไมถึง ยังเล่นอะไรไม่ได้เพราะว่าการ์ดนำทางตรงนี้นะครับ เราเก็บไว้ให้แล้ว ซึ่งการ์ดเนี้ยมีมูลค่า หลักหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับ เราก็เลยต้องเก็บเอาไว้ เพื่อที่ว่าเผื่อมันอาจจะหายหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านเครื่องเสียงก็จะมีเป็นงานของ เจ บี แอล รอบคันเลย ให้เสียงฟังชัดเจนนะครับผมไพเราะเสนาะหูตลอดการเดินทางนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้เก๊ะเปิดเก๊ะปิดได้นะครับผมเป็นงาน Kevlar ทั้งหมดเลย เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เก็บ detail มาอย่างดี มี Eco Mode Power Mode เรียบร้อยครับ การเลื่อนเท่าไหร่แล้วรวมไปถึงตัว ดับรถอัตโนมัติก็มีอีกด้วยนะครับผมนี่ตรงนี้ก็คือจะเป็นงานหุ้มหนังหมดเลยนะ เป็นโลโก้ ที อาร์ ดี นะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นสมุดคู่มือนะครับ การใช้งานต่างๆ อยู่ในนี้ครบเลยครับผม อ่ะแล้วก็ส่วนของทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกปุ่มสตาร์ทแล้วพวกนี้เดี๋ยวให้กล้องวนมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถุงลมนิรภัยรอบคันเช็คระยะถ่ายของเหลวจาก เค อาร์ ให้เรียบร้อย อ่านี่ครับ มีกระจกสองหน้ามีไฟให้ตลอดเลยนะครับ นี่ เหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ ส่วนไฟเพดานก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นี่สว่างสว่างเลยนะครับ ใช่ครับผมเหมือนกันทั้งหมดเลยนะ ด้านหลังก็จะมีเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็ชุดควบคุมระบบแอร์ด้านหลังเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเรียบๆเลยนะครับ ไม่ได้มีร่องรอยขูดขีดตรงไหนมาทั้งสิ้นนะครับ พร้อมใช้งานกันอีกยาวๆเลยฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านนะครับผมไร้ริ้วรอยนะครับ ไม่มีร่องรอยการเจิมใดๆทั้งสิ้น โอเคครับผม เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ก็คือเบาะเนี่ยสวยทุกลูกนะ ไม่มีขาดไม่มีอะไรเลย อ่ะเดี๋ยววนมาดูด้านนี้กันสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะได้สรุปให้ฟังกัน อันนี้ครับ ทางด้านนี้นี่ก็คือเก็บ detail เป็นงานหนังมาหมดเลยนะ กระจกออโต้สี่บาน ปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกพวกเนี้ย มีให้ครบเลยนี่ ปุ่มสตาร์ทจะเป็น ที อาร์ ดี แบบนี้เลย แท้โรงงานนะ โอเค ตอนดับรถก็ดับง่ายๆ กดปุ่มทีเดียวปึ๊บ แค่นี้เองนะครับผม อ่ะ เดี๋ยววนดูรอบๆตัวรถกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับอ่ะโอเคครับผมก็ท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงครับ ก่อนใครได้ที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ครับของเราตั้งอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับผมอยู่เส้นถนนมาลัยแมน ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่ ครับ อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับผมเปิดให้บริการทุกวันครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ มีพนักงานมีเซลล์ฝ่ายขาย รอให้บริการแล้วก็ต้อนรับอยู่ตลอดทุกวันครับผมอ่ะก็สนใจนะครับผมกับ TOYOTA Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี คันนี้นะครับผมจากราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ครับลดราคาเลยทันที สี่หมื่น บาทครับผมเหลือเพียงแค่ เก้าแสน ขออภัยครับ จาก เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับเหลือเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมสนใจครับก็โทรเข้ามาได้เลยที่ KRsmartCar หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ แอท เค อาร์ Smart Car ครับชื่นชอบครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมและในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ